ทรูดออยเจล สมุนไพรสำหรับริดสีดวงทวารหนักนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่เป็นริดสีดวงทุกระยะ และเหมาะมากๆเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื้อรังค่ะ ด้วยส่วนผสมของสมุนไพรที่สำคัญหลายชนิดนะคะ บอกได้เลยว่าสูตรนี้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องสอดทาภายในเลย เพราะเนื้อของเขาเป็นกึ่งอ้อยกึ่งเจลนะคะ บอกได้เลยว่าซึมง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจึงช่วยต้านในเรื่องของการอักเสบในระยะเริ่มต้นนะคะ และยังช่วยในเรื่องของการสมานแผลค่ะ ในรายที่เกิดการอักเสบปวดบวมมากๆกันอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ จนทำให้ริดสีดวงเนี่ยยุบแห้งและฝ่อไปในที่สุดค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะทำความสะอาดบริเวณที่เป็นริดสีดวงทวารค่ะ ด้วยน้ำสะอาดหรือสมุนไพรลาลิสนะคะ ห้ามเด็ดขาด ห้ามล้างน้ำสบู่นะคะ เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็หายยากค่ะ จากนั้นนะคะก็ซับให้แห้งด้วยผ้าสะอาดค่ะ ห้ามใช้ทิชชู่เด็ดขาดเลยนะคะ จากนั้นก็ทาทรูดออยเจลของเราได้เลย ทาบางๆค่ะวันละ สามถึงสี่ ครั้งต่อวันได้เลย ย้ำนะคะ บีบนิดเดียวก็สามารถทาได้ทั่วถึงอย่างแน่นอนค่ะ